สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ทักษิณ ปาฐกถา โชว์วิสัยทัศน์ เขาบอกว่าที่ประเทศไทยเราเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราต้องจัดการไม่จัดการไม่ได้ ก็คือ แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada Temu Taobao แพลตฟอร์มพวกนี้เข้ามาและทำให้คนไทยเนี่ย ล้มละลายเจ๊งหมด แล้วก็รถไฟฟ้าเข้ามาอีก รถไฟฟ้าเนี่ย ก็มาทำลายห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดที่ไทยเรามีมานานโรงงานต่างๆเจ๊งปิดตัวหมด เพราะว่าเรายอมจีนมากเกินไป เรายอม อเมริกามากเกินไป ที่มันเก็บค่าภาษีทำจะเก็บภาษีเรา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บอก เราไม่ได้เดือดร้อนเลย เราไม่ต้องไปยอมอเมริกาทุกอย่าง เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ย คนของมันเนี่ยมาจ้างเราผลิตเพราะนั้นคนของมันขนไปคนของมันเสียภาษี ประชาชนของไอ้ทำนั่นแหละต้องซื้อของแพง ไม่ได้เกี่ยวกับเรา สอง จีน นำวัตถุดิบทุกอย่างจากประเทศจีนเข้ามาไทย แล้วก็ส่งไป อเมริกาก็เป็นเรื่องของคนจีนไม่ได้เกี่ยวกับเรา สามอาจจะมี เอส เอ็ม อี ที่ทำส่งไป อันนี้ก็ต้องมาวางแผนว่า ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะจะไปลดภาษีให้ทำทุกอย่างแล้วสินสินค้าของทำเนี่ยมาแย่งคนไทยจนคนไทยเจ๊งอ่ะ ก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน ให้เห็นด้วยกับทักษิณ แล้วก็บอกสงครามไม่มีวันเกิดหรอก อยู่ที่ว่าใครจะดำน้ำได้อึดกว่ากัน แล้วบอกว่าที่เราอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีเพราะปีหนึ่งเนี่ยคนไทยอ่ะ ไปเล่นที่บ่อนพนันของเขมรเนี่ย เสียไปสองพันล้าน แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก มาหลอกประเทศไทยหลอกคนไทยไปอีกแปดหมื่นล้าน รวมเป็นแสนล้านที่เขมรเนี่ยทำให้เราเสียหาย บอก ก็ต้องต้องแก้ต้องทำอ่ะไม่ทำไม่ได้ แล้วก็คนไทยไม่มีคุณภาพ เพราะอะไร เด็กไทยเดี๋ยวนี้ดูสิแม่จัดรายการอยู่โทรมาป่วนแม่ทั้งวันทั้งคืน แม่จัดรายการใน TikTok ก็มาคอมเมนต์ด่าทั้งวันทั้งคืนมากวนตีนทั้งวันทั้งคืน มันถึงไม่มีคุณภาพเหมือนเด็กไทย มันต้องพัฒนากระทรวงศึกษาเนาะ เปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่แล้วแก้หน่อยเถอะ ไม่งั้นมันแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ดีไม่ได้ ก็แม่พูดตั้งหลายครั้งสิ่งที่ทักษิณพูดเมื่อวานนี้ทั้งหมดคือสิ่งที่แม่พูดอยู่ทุกวัน บอกเรื่องภาษีอเมริกาไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปให้ค่ามัน ถ้าเราไปยอมมันไอ้ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์อเมริกาก็จะมาใช้ไทยเราเป็นสถานที่ลากเราก็สู่สงคราม เพราะนั้นเราไม่ยุ่งเลย เราไม่ยุ่งกับอเมริกาเราไม่ยุ่งกับจีนเราอยู่ของเราเฉยๆแล้วเราก็ไล่แพลตฟอร์มพวกนี้ออกไปให้หมดไม่ให้มันมาอยู่ในประเทศไทย ก่อนนั้นไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ คนไทยอยู่ได้เศรษฐกิจดี ในตลาดในห้างขายได้หมดแต่เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้เพราะเขาซื้อออนไลน์หมด เงินเข้ากระเป๋าไอ้ TikTok ปีหนึ่งหมื่นกว่าล้าน มันจะบีบก็ตายจะขายก็รอด ขณะพี่พุทธาพี่วันน่ะพิธีกรชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศค่าตัวเป็นร้อยล้านเขาแย่งตัวกันทุกช่อง มาไลฟ์สดใน TikTok มันยังบล็อกเลยไอ้สัตว์ TikTok เนี่ย พี่พุทธต้องมาร่วมมือกับฉันแล้วก็ประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ขับไล่มันออกไปเลย ขับไล่มันออกไปเลย ขนาดพี่พุทธเนี่ยไป ไปในช่องมันเนี่ย ไลฟ์สดนะมันไม่ต้องจ่ายตังค์ให้นะ มันยังมาบล็อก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 เขาเขาสมัครช่องใหม่มันก็บล็อกพูดอะไรก็บล็อกพูดอะไรก็บล็อกไอ้ TikTok หัวควยเนี่ย อุ้งอิงต้องแก้ คือต้องเป็นนารีขี่ม้าขาวเหมือนที่แม่ลีน่าพูดเนี่ยคือต้องแก้ แล้วทักษิณเขาบอกว่า ไม่มี ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่า เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีแต่คนขี้อิจฉา ขี้อิจฉา แทนที่จะมาช่วยกันทำงานหาเงินดีกว่ามาแต่ขี้อิจฉา พูดถึงใครอ่ะ ก็พูดถึงไอ้อนุทินไง แล้วก็พูดถึงสลิม บอกว่าลืมถามพ่อ ว่าพ่อกูอ่ะ ไปทะเลาะอะไรกับพ่อมัน ขาประจำยี่สิบปีแล้ว ก็หมายถึงใครอ่ะก็พวกสลิม ก็มันไล่ทักษิณตั้งแต่ ทักษิณอ่ะเป็นนายกจนแบบถูกปฏิวัติสี่เก้าไง จนมาลูกสาว เนี่ย L A O L A O อ่านว่าอะไรวะ ลาวงซ่าถ้าแม่อ่านผิดขออภัยนะแม่โง่อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย โทรศัพท์ผมไม่มีแอปเดียวคือแอป TikTok เออคืออุ้งอิงต้องทำถ้าอุ้งอิงไม่ทำเนี่ย คนไทยเนี่ยจะล่มสลายหมดแล้วเนรเทศจีนออกไปเลยรถไฟฟ้าอะไรของมันไม่ให้มันขายแล้วเพราะว่าของมันเหี้ยของมันไม่ดี คนซื้อรถไฟฟ้านี่เจ๊งขาดทุนกันหมดเลยนะเพราะคิดว่ามันประหยัดไงแต่ที่ไหนได้ จากซื้อมาสมมติซื้อมาสองล้านน่ะตอนนี้ราคามันเหลือแปดแสนน่ะขาดทุนไปละล้านสอง ใช้แค่สองปีขาดทุนไปละล้านสอง แล้วไอ้ที่ประหยัดอ่ะประหยัดเท่าไหร่อ่ะ สถานที่ชาร์จก็ไม่มี ไม่สะดวกต้องไปรอคิวสองสามชั่วโมงไม่ต้องทำมาหาแดกเครียดตายห่า อุ้งอิงนะถ้าหากว่าศาลนะ ท่านเมตตานะเพราะ ทักษิณก็บอกมั่นใจว่าศาลท่านเมตตาถึงความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม มันโดนไอ้ฮุนเซนมันแกล้ง มันเหี้ยมันโทรมาเองแล้วมันก็ อัดเสียง เนี่ย ฉันก็เห็นด้วยว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านต้องไม่ไปเป็นไปตามที่ไอ้ ฮุนเซนมันปั่นไปเข้าทางมันมันเป็นศัตรูกับประเทศเราอ่ะท่านเป็นถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ถ้าท่านตัดสินให้อุ้งอิงผิดแปลว่าท่านน่ะ ไปเชื่อไอ้ฮุนเซนไปเข้าทางมัน ฉันถึงบอกว่าต้องยุบไปเลยศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ยุบไปเลย คอมจะมีปัญหาเปิดแล้วมันไม่ติด แก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบศาลรัฐธรรมนูญไปเลยเพราะว่า ไม่ต้องมีมีแล้วถ่วงความเจริญไง เป็นที่ให้สลิ่มไปร้องนู่นร้องนี่ประเทศไม่ต้องพัฒนา อุ๊งอิ๊งต้องกล้าแก้ ในประเทศเราจีนออกไปให้หมดเพราะว่ามันมาฆ่าหันศพในบ้านเรามันมาทำผิดกฎหมายในบ้านเรามันมาตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบ้านเรา มีแต่คนทำผิดกฎหมายทั้งนั้นมาอาศัยประเทศไทยอยู่อ่ะ แล้วพวกมันมาแย่งเราทำมาหากิน ในประเทศมันออกไปไม่ให้มันอยู่ในประเทศไทย อีชื่ออะไรอ่ะ กัน แคทาริยา วันนี้แม่ดูอารมณ์ไม่ดีทำไมมึงโง่อย่างนี้อีแคทาริยา สมองหมาปัญญาควายเหี้ย กูพูดเนี่ยพูดเพื่อ คนไทยทั้งประเทศ พูดเพื่อชาติ พูดเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้พวกเรา ก่อนที่พวกเราจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วโดนคนต่างด้าวมาแย่งทำมาหากินหมดมึงไม่มีสมองเลยอีควาย แทนที่มึงจะคอมเมนต์บอกเออจริงเห็นด้วยกับแม่ ให้รัฐบาล ช่วยทำตามที่แม่เรียกร้อง มึงมาคอมเมนต์บอกว่าวันนี้อารมณ์แม่ไม่ค่อยดีอีควาย ก็เพราะมีคนไทยโง่ๆอย่างมึงไง ต่างด้าวถึงเต็มบ้านเต็มเมือง เอาไว้อนุทินออกอะดีที่สุดเลยเพราะมันสนับสนุนต่างด้าว ไอ้เหี้ยเนี่ยมันสนับสนุนต่างด้าว รัฐมนตรีของมันทุกคนน่ะ อีนี่คนหนึ่งเนี่ย น้ำหนึ่งบอกแม่วันนี้วันพระมึงไม่ต้องมามีวันพระเหี้ยอะไรหรอก มึงไม่เห็นนะพระอ่ะ ไปมีแซกไอ้สีกาก็แบบพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยแปดรูปมีรูปเป็นตั้งแปดหมื่นแปดหมื่นภาพ ตั้งหลายวัดวัดใหญ่ๆวัดปากน้ำวัดโสธรวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วันพระเหี้ยอะไร ก็เพราะคนไทยอย่างมึงไงประเทศชาติถึงโดนพวกต่างด้าวมาฮุบกิจการไปหมดนี่ใจเย็นๆวันพระวันพระเกี่ยวอะไร วันพระเกี่ยวอะไร วันพระทำให้มึงอิ่มได้ไหมทำให้มึงไม่ต้องแดกไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมันรถค่าลูกจ้างค่าภาษีได้ไหม อีเหี้ย นี่ใจเย็นๆวันพระ วันพระแล้วทำไม คอมกูใช้ไม่ได้เนี่ยเปิดไม่ได้เนี่ย ต้องปิด คอมมีปัญหา มันเป็นเรื่องใหญ่เลยที่พวกเราต้องแอนตี้ TikTok เพราะมันมาทำให้เศรษฐกิจในบ้านเราเจ๊งหมดเพราะ TikTok อ่ะมันเป็นแอปที่ให้คนจีนเอาของเข้ามาขายในแอปของมันน่ะแล้วก็มาแย่งคนไทยทั้งหมดและเอาของไม่ดีมาขาย ทั้งเถาเป่าทั้งเตมูทั้ง Shopee Lazada แล้วคนไทยสินค้าไทยเจ๊งหมด เหมือนกูกูก็ต้องเจ๊งเนี่ย ถ้าพวกมึงยังเป็นไทยเฉยอ่ะ ยังมาแดกจะเลยนี่วันพระวันพระอีควายวันพระทำให้มึงมีแดกเหรอ ประเทศไทยอะมันต้อง วันหยุดทั้งหมดเนี่ยต้องพอแล้วหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็พอ วันหยุดเยอะเกินไป เยอะจนโรงงานต่างๆเขาเขาไปอยู่ประเทศอื่นหมดเวียดนามหมดเขาไม่ในไทยเพราะอะไรเพราะไทยแม่งมีแต่วันหยุด แม่งยังไม่รู้ตัวอีก เหมือนอย่างเงี้ยวันนี้ก็หยุดอีกแล้ว พรุ่งนี้หยุดอีกแล้วโอ้มึงตายหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ก็พอ หยุดเยอะเกินไปอ่ะ คือแบบว่ามันวันหยุดเยอะเกินไป แล้วต่างประเทศอะไรที่เขาจะมาลงทุนเปิดโรงงานเขาไปไปเวียดนามมาเลย เวียดนามนี่แม่งทำขยันน่ะทำงานวันละสิบสองชั่วโมง ค่าแรงถูกกับเราวันละสองร้อยแปดสิบ แล้วคนของมันขยัน ฉลาดอัจฉริยะ ของเราขี้เกียจ ขี้เกียจด้วยโง่ด้วย ก็กูไปร้านลุงพลมานะกูเห็นแล้วกูอกแตกตาย เราไม่อยากไปเลยเพราะอะไร พนักงานมันนั่งเล่นน่ะมาเขาเปิดสิบโมงมันมาสิบเอ็ดโมง มาถึงนั่งจับกลุ่มเล่นมือถือ ไม่ทำอะไรเลยนั่งจับกลุ่มเล่นมือถือ ลุงพลวิ่งล็อกวิ่งพวกมันนั่งเล่นดูความเหี้ยของพวกมัน ฉันไปแล้วฉันแบบฉันเครียดแค้น ซื้อใน TikTok เนี่ยร้อยห้าสิบ อันนี้ ห้า เอ็กซ์ แอล เพราะเราอ้วนไง ใส่พอดีเลยความยาวอะไรพอดีหมดเลย คอมฉันไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเนี่ยมันอย่างนี้นะ แล้วมันกระดับ เนี่ย ฉันเปิดแล้วปิดเนี่ยห้ารอบแล้วฉันเครียดไปหมดเนี่ย ใครรู้บ้างต้องทำยังไงสอนฉันหน่อย เนี่ยดับแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย ใครรู้บ้างอ่ะสอนฉันหน่อยเนี่ยฉันเครียดเลยฉันเปิดคอมไม่ได้เนี่ยจะเล่าข่าว เนี่ย ใครรู้บ้างดูแต่เนี่ยมันดับแล้วเนี่ย อืม เครียดมาก คอมใช้ไม่ได้ไง จะเล่าข่าวแล้วเล่าไม่ได้เอามากินมังคุดดีกว่า นี่ มังคุดแดงๆเนี่ยจะอร่อย มันจะเนื้อมันจะกรอบ เนี่ย โลละสิบห้าบาท ยกเข่ง เข่งหนึ่งยี่สิบสามโล ตอนนี้มังคุดถูกมาก มากินมังคุดจะเป็นการช่วยเกษตรกร มันหวานมาก ให้ดูมังคุดอันนี้ อันนี้มังคุด อันนี้มะม่วงที่กินเหลือวันนั้น แล้วก็อันนี้ ข้าวกินเหลือนิดหน่อยนี่ ผัดสะตอเหลือ นี่เครื่องในไก่เหลือ ข้าวนี้ก็ ร้านเนี่ย ปิ่นเก้าหัวปลาหม้อไฟเขาให้แม่แม่ขอเขามา บอกขอข้าวห้าถุงที่บ้านไม่มีข้าวกิน เขาก็จัดการให้แม่ แล้วก็ที่นายกอุ๊งอิ๊ง ต้องแต่งตั้ง พ่อของมดดำ กับจิราพร รักษาการกระทรวงวัฒนธรรมเพราะอุ๊งอิ๊งไม่มีสิทธิ์เซ็นเพราะถูกพักงาน เซ็นอะไรไม่ได้เลย เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมก็จริงแต่ไม่มีสิทธิ์เซ็นอะไรเลย ศาลก็รีบเร่งเร็วๆพิจารณาคดีประเทศชาติมันจะได้ไปต่อได้ อืมจะเอายังไงจะให้เขาทำต่อหรือว่าจะให้เขาหยุดทำรีบตัดสินเร็วๆศาลรัฐธรรมนูญอย่ามาถ่วงความเจริญ เนี่ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้เราต้องกดตรงไหนวะ See Advanced Repair Option Restart my พี ซี เอา Restart สิ ก็มีปัญหาไง